อ้าวแฟนคลับแฟนคลับ บริจาคสองร้อยได้เสื้อนะครับ ร่วมบุญนะครับ เรามาบอกบุญนะครับคุณพี่
นี่เอาเสื้อมาดิได้แล้วเสื้อเสื้อ
เสื้ออยู่ไอเออของใครอ่ะ
เสื้อไปโน่นซะละ
เขาจะเอาเสื้อน่ะเดี๋ยวที่อยู่ที่ใครวะ
ไม่เป็นไรเราทำบุญก็ได้เจ๊ทำบุญได้
อ่าทำบุญทำบุญ
ถ้าแม่ถ้าแม่ซื้ออิฐหินปูนทรายอ่ะที่ร่วมกันสร้างโบสถ์อ่ะของแม่จะได้เสื้อหนึ่งตัวครับเสื้อถ้าแม่ซื้ออิฐหินปูนทรายสองร้อยบาทนะแม่จะได้เสื้อหนึ่งตัว ให้เป็นที่ระลึก อะไรนะอะขอสองตัว
ยายชื่ออะไรนะยายเดี๋ยวนะมารีเหรอที่ขายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตลอดเนี่ย
ก็จะเอาเอาเสื้อไหนเขาแล้วเสื้อไม่มีแล้วเนี่ยเขาจะเอาสองตัวเฮ้ยไปไหนวะ
อ่าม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 า เอาใครถอดเสื้อเลยตัวหนึงอะ
เอาเลยเว้ย
นี่ไงเนี่ยแกมีเสื้ออยู่ใส่เสื้อมา
เออเอาเสื้อเอาเสื้อเขาจะเอาเสื้อเสื้ออยู่ไหนอะหลังเสื้อเอาถอดเสื้อครับตอนนี้ถอดเสื้อ
เออ ถ่ายรูปกันก่อนหน่อยครับถ่ายถ่ายรูปก่อนหน่อยครับ
ได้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 